สวัสดีครับ ผมเก่ง ราชครูครับ ผมทำงานอยู่ที่บริษัทเบนซ์ราชครูครับ หน้าที่ก็คือดูแลรถ used car mercedesbenz ทั้งหมดครับ หรือที่เรียกว่า certified used car นั่นเองครับ และ certified used car ที่ผมดูแลนั้นคืออะไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ในตลาดรถมือสองครับ รถ mercedesbenz นั้นมีมากมายครับ แต่ certified used car mercedesbenz นะ แตกต่างจากรถมือสองทั่วไป ข้อแรกครับ เลขไมล์ต้องห้ามเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรครับ ข้อที่สอง อายุรถห้ามเกิน แปด ปีครับ และข้อที่สำคัญที่สุดซึ่งขาดไม่ได้เลยคือจะต้องผ่านการเข้าศูนย์ตรวจเช็ค เช็คระยะตรงทุกครั้งตั้งแต่เริ่มใช้งานเลยครับ และมีมาตรฐานที่ดีกว่า และคุณภาพที่เชื่อใจได้ครับ มาดูกันอีกที ข้อนี้สำคัญมากครับ รถ certified used car มีที่มาที่ไปที่ชัดเจนครับ เริ่มตั้งแต่รถ demo ป้ายแดงของทางศูนย์เอง และรถผู้บริหารจากบริษัทแม่ครับ นั่นก็คือ mercedesbenz ประเทศไทยครับ ดังนั้นนะครับ มั่นใจได้เลยครับว่ารถที่เรานำมาจำหน่ายนั้น ถูกต้องคุณภาพเยี่ยม และผ่านมาตรฐานของ mercedesbenz ทุกประการครับ หากสนใจรถ certified used car นะครับ ติดต่อเก่ง ราชครูได้ครับ สวัสดีครับ